โลกเต็มไปด้วยโรคระบาดลึกลับที่ทำให้ผู้คนกลายเป็นซากศพเดินได้ไร้สติ และกัดกินสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างหิวโหย และเราคือผู้ติดเชื้อระยะสุดท้าย ที่กำลังจะโดนศาสนาจักรเผาทิ้ง นี่คือเกมมือถือที่ผมได้ไปลองเล่นมาในเซิร์ฟ test เกม Silver and Blood เกม RPG กลยุทธ์สไตล์โกติกธีมแฟนตาซี ที่เกมได้รับแรงบันดาลใจจากยุโรปช่วงโรคระบาดและการล่าแม่มด และบอกเลยว่ามันสนุกมากกว่าที่คิดมากๆ ทั้งเนื้อเรื่อง gameplay และภาพที่มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ ใครเห็นแล้วสนใจอยากเล่น เกมมีให้เล่นทั้งบน พี ซี Google Play และ App Store รายละเอียดอยู่ด้านล่างใน Description นะครับสำหรับ Silver and Blood เกมเล่าเรื่องราวของตัวละครที่ชื่อว่าโนอาหนุ่มผมขาวผู้ติดเชื้อระยะสุดท้าย ที่กำลังจะโดนเผาทิ้งแต่ได้รับการช่วยเหลือ จากสาวเผ่าพันธุ์โลหิตพิสุทธิ์และปลุกชีพกลับมาอีกครั้ง แต่ก็ต้องสูญเสียความทรงจำไป เป็นการตั้งคำถามเรื่องความตายและความทรงจำหากเราตายจะมีชีวิตอยู่ในความทรงจำของคนอื่น แต่ถ้าเกิดเราจำตัวเองไม่ได้ จะถือว่าเราเป็นตัวเราอยู่อีกไหม และเพื่อตามหาความจริง ความทรงจำที่ขาดหาย รวมถึงเดินทางไปดวงจันทร์ตามคำขอของหญิงสาวที่มาช่วย การเดินทางของเราก็เลยเริ่มต้นขึ้น บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องราวที่ผมชอบมากๆ คลาสสิกแต่ก็เล่าได้สนุก เกมเล่าเรื่องผ่าน cutscene และแอนิเมชันในฉากสำคัญสำคัญครับ เกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนวลุยด่านไปเรื่อยๆ ลุยด่านดูเนื้อเรื่องเหมือนเกมมือถือทั่วไป และแน่นอนว่าถ้าเกิดใครเป็นสาย skip ไม่สนใจเนื้อเรื่องเกมมีปุ่ม skip ให้ข้ามได้ แล้วไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องอย่างเดียว gameplay ก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างน่าสนใจเหมือนกัน โดยคอ gameplay ของมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เกมเป็นเกมแนววางแผนจัดทีมวางกลยุทธ์ เราจะต้องเอาตัวละครที่เรามีเนี่ยจัดทีมวางตำแหน่งลงไปสูงสุด ห้า ตัว โดยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี role ที่แตกต่างกันออกไปครับ เป็นตัวละครแนวหน้าแนวกลางแนวหลังยิงใกล้ยิงไกล heal debuff หรือว่าโล่ support นั่นแหละ แต่ว่าเราวางมั่วๆไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ตำแหน่ง ทุกตัวละครเนี่ยจะมี สี่ skill และ สี่ skill เนี่ยมันจะทำงานไม่เหมือนกัน เราก็เลยต้องอ่านนิดนึงว่าเฮ้ยตัวละครนี้ทำอะไรได้แล้วมัน combo กับตัวละครอะไรได้ เราควรจะวางตำแหน่งตรงไหน บางตัวมีการ buff ตำแหน่งยืนเฉพาะเจาะจงหรือ support กับตัวละครสายอื่น ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสร้างกลยุทธ์ให้เกมเยอะมาก ยังไม่รวมเรื่อง skill support หรือ skill บวก skill โจมตีที่มันสามารถ combo กันได้อีก แล้วก็ไม่ใช่ว่าจัดทีเดียวผ่านเลยสุดท้ายต้องมาแก้หน้างานกันอีกว่า monster มันบุกมายังไงในแต่ละด่านแล้วปรับทางยังไง และเรื่องสำคัญที่สุดคือการจัดทีมจะวางยังไงใช้ยังไงไม่รู้ครับ แต่ตัวละครต้องมีสัญลักษณ์พระจันทร์สามแบบ คือพระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็พระจันทร์เสี้ยวเยอะๆ มันจะอยู่ตรงมุมซ้ายของเลเวลตัวละคร ถ้าเราจัดทีมแบบนี้เนี่ยมันจะมีการสะสมพลังและถ้าครบก็จะเปิด ulti ที่เรียกว่า Blood Moon ซึ่งเป็น buff พิเศษที่ทำให้เราโกงมากๆ สร้างความเสียหายและฟื้นฟูพลังได้ไวโคต ตรๆ เกมนี้เวลาสู้มอนมันจะสู้แบบ real time ครับ เราต้องคอยกดท่าต่อสู้เรื่อยๆ ตามเกจพลังที่สะสม ยิ่งโจมตีเกจขึ้นแล้วเราก็ใช้ skill มีเลขขึ้นบอกที่มุมจอ แต่ที่ผมชอบคือเวลาสู้บอสเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีบอสมายืนเรามายืน แล้วปล่อยพลังสาดกัน หลายๆด่านเนี่ยรู้เลยว่าตั้งใจ เพราะว่ามันจะมีลูกเล่นอย่างการเรียกลูกน้องมาข้างหลัง หรือมีอะไรมาเซอร์ไพรส์หรือมี movement บอสที่เฮ้ยเราต้องกด skill เพื่อหลบมัน มี mechanic ที่ไม่ใช่แค่เอ้ยเอาตัวมาตั้งแล้วสู้กัน มีจุดอ่อนหรือมีจุดอื่นให้ตี แถมบางด่านเนี่ยก็จะมีข้อกำหนดอะไรต่างๆ ทำให้ตอนลุยด่านรู้สึกว่าหลากหลายดีครับ แล้วก็ต้องปรับอะไรหลายอย่าง รวมไปถึงว่าการควบคุมการออก Blood Moon เนี่ยมันออกไม่ได้ตามใจด้วยนะ แต่ว่าแน่นอนเกมมี auto แล้วคุณก็ยังสามารถใช้กล้ามถูไปได้เหมือนเดิม เพราะว่าสมองลิงแบบผมมันก็เหมาะกับ auto อยู่ดีนั่นแหละ <laughs> พูดเรื่อง gameplay แล้วต่อด้วยกาชาครับ เกมนี้เนี่ยเรารวบรวมตัวละครได้ผ่านเนื้อเรื่องและการกดกาชา เกมนี้เรียกว่าการโอบรับครับ เหมือนรับคนเข้าตระกูลอะไรแบบนั้น เปิดให้ดูนิดนึงว่าตัวละคร เอส เอส อาร์ มันเยอะมากและแต่ละตัวเนี่ยมีดีไซน์และ gameplay ที่เท่มากๆ เลือกไม่ถูกเลยเพราะงั้นก่อนจะเริ่มต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเกมมีตู้ limited กับตู้รวม ตู้ limited ไม่เท่าไหร่ครับ อยากได้ตัวนี้ก็เอามาเปิดมันเพิ่ม rate แต่ตู้รวมมีระบบเลือก rate ครับ และระบบเลือก rate โหดมาก มันให้ใส่ เอส เอส อาร์ ได้ สิบห้า ตัว เกมมีตัวละคร สาม ฝ่ายใช่ไหมครับ คริสตจักรเลือดพิสุทธิ์และอาณาจักร เราก็เลือกไปเลยฝ่ายละ ห้า ตัวใส่เข้าไป เป็นตารางอย่างใหญ่ แล้วเกมมันก็จะล็อกทันทีครับว่า สิบห้า ตัวนี้คือ เอส เอส อาร์ ที่เราตามหา ตัวอื่นที่นอกเหนือจากนี้ rate จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เพราะงั้นอยากได้ตัวไหนก็เล็งแล้วเอาไปใส่ ลองเล่นเนื้อเรื่องก่อนก็ได้ครับเผื่อเจอตัวอวย ตามสไตล์เกมกาชา เพราะทุกตัวเนี่ยเป็นตัวละครที่โผล่มาในเนื้อเรื่อง แล้วเรื่องการหมุนเนี่ยไม่ต้องเติมอย่างเดียวก็ได้เกมมี quest ให้ทำเก็บแต้มไปแลก เอส เอส อาร์ ได้เหมือนกัน ได้ตัวเก่งๆมาใช้ แต่อาจจะไม่ได้มีตัวเยอะเท่าในตู้กาชาเท่านั้นเอง แล้วในเกมเนี่ยมีตัวละครเจ๋งๆเยอะครับ ผมลองเล่นๆไปหลายตัว แต่ว่าตัวที่ชอบเนี่ยมันต้องเป็นพระเอกอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่อง แล้วที่ตลกคือไอ้ตัวพระเอกเนี่ยแม่งมี เอส เอส อาร์ ด้วย ผมเล่นตัว เอส อาร์ แล้วอัพไปอย่างเยอะ แล้วมารู้ทีหลังว่ากาชาที่เปิดได้มีตัว No R เอส เอส อาร์ อยู่ แล้วชื่อตลกมาก No R ล่างล้ำโลก ไม่รู้มันตลกดีผมชอบ แต่ที่ชอบคือชอบ skill ครับ เป็นตัวตีระยะไกล แต่ว่าตีแบบ เอ โอ อี แล้วก็มีเชิญ monster มาช่วยสู้ด้วย โกงมากชอบมาก แถมใช้ได้หลายคอนเทนต์นะครับ ต่อมาคือตัวนางเอก นางเอกหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ว่า art มันสวยมากเห็นแล้วสะดุดตาตั้งแต่ครั้งแรกเลย ไอโอนาเนี่ยเป็น sup ระยะกลางครับทำหน้าที่แจกโล่ให้คนในตี้หนึ่งคน แต่ถ้าเกิด ulti ก็คือจะแจกทุกคน ตามด้วยพ่อหนุ่มผมทองครับฟรีดิสเป็นตัวละครสายอาณาจักร ตัวประชิดที่แจกโล่ให้ตัวเอง เป็นแทงเอาไว้ยืนหน้า คือตัวละครมันจะมีอะไรเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้มันทำให้การจัดทีมสนุกครับ แต่ว่า การอัปเกรดมันก็จะเหมือนกับเกมมือถือทั่วไปนะ ก็คืออัพเลเวลใส่ artifact แล้วก็อัพท่าอัพ skill เกมมีระบบความสัมพันธ์ด้วยนะครับ ความสัมพันธ์กับตัวละครที่เรามี โดยถ้าเราสนิทกับตัวละครค่า status มันก็จะเพิ่มตามความสนิทสนม โดยวิธีการเพิ่มเนี่ยก็มีหลายอย่างเป็นคอนเทนต์ให้เล่นนะ ไม่ว่าจะเป็นเอาของไปให้ตัวละครหรือว่าตอบจดหมายกันหรือเรียกประชุมสภาครับ ในเกมเหมือนเราจะได้บทมาดูแลตระกูล แล้วมันจะมีการเรียกประชุมตัวละคร ก็คือเลือกตัวละครมา ห้า ตัวแล้วก็เลือกเรื่องที่จะให้ตัวละครมันถกกัน แล้วหัวข้อมันจะปั่นๆทั้งนั้นเลย ผมชอบมากแบบ เราควรจะกินเลือดมนุษย์ดีไหม เราควรจะงดเลือดมนุษย์ไหมช่วงนี้หรือว่าคนที่มาใหม่เนี่ยควรจะมีสิทธิ์เท่าคนเก่าหรือเปล่า นี่มันระบบอาวุโสชัดๆ ตัวละครมันจะมาถกกันในหัวข้อที่เกมกำหนดมาให้ครับ แล้วเราก็จะต้องเลือกตอบ ถ้าเกิดเราตอบถูกใจตัวละครไหนความสัมพันธ์มันก็จะเพิ่ม เป็นอะไรที่ตลกดีครับ ผมชอบบันเทิง แล้วด้วยที่ว่ามันเป็นเกมกาชา ถ้าเกิดเราได้ตัวละครซ้ำมาเนี่ย เราจะเอามาปลดล็อกขีดจำกัดของตัวละครเพิ่มได้ พอถึงจุดหนึ่งอัพไปเรื่อยๆ ทรัพยากรมันจะเริ่มหาไม่ไหวแล้ว เกมมีระบบแชร์เลเวลให้ครับ มันจะเป็นรูปต้นไม้ที่แถบข้างล่าง เราสามารถใส่ตัวละครลงไปได้ ห้า ตัว เป็น ห้า ตัวที่เลเวลสูงสุด แล้ว ห้า ตัวนั้นเนี่ยมันจะแชร์เลเวลกับตัวละครอื่นได้ ซึ่งตัวละครที่แชร์เลเวลก็จะเลเวลเท่ากับตัวละครที่เลเวลต่ำสุดใน ห้า ตัวนั้น หลักๆของเกมเนี่ยมันจะประมาณนี้ครับ แต่ว่าเกมมันไม่ได้มีคอนเทนต์แค่นั้นครับ มันมีคอนเทนต์ พี วี อี อื่นๆที่เอาไว้อัพตัวแล้วก็เล่นเพลินด้วย เป็นโหมดอื่นนอกจากโหมดลุยเนื้อเรื่องหลักครับ อย่างแสงจันทร์บรรณาการ เป็นโหมดที่ปลดล็อกหลังเล่นจบบท สอง อันนี้เนี่ยเป็นโหมด idle เก็บทรัพยากร กับค่าประสบการณ์เข้ามากดรับทุก สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็มีโหมด dungeon ลืมเลือน อันนี้เนี่ยเป็นโหมดที่ค่อนข้างจะหลากหลาย เพราะมีมินิเกมย่อยหลายอัน อย่างห้วงเหวไร้ขอบเขต ก็เป็นต่อสู้เพื่อฟาร์มของตามวัน หรือการแก้แค้นของชาวดัตผมชอบการตั้งชื่อโหมดมากๆ ไอการแก้แค้นของชาวดัตเนี่ยมันจะเปิดหลังจากเล่นเนื้อเรื่องไปสักพัก เป็นโหมดแนว puzzle stealth ที่เราต้องเดินเปิดกลไกหลบศัตรูแล้วก็ตีเพื่อเก็บของอะไรประมาณนี้ครับ สุสานคราคร่ำอันนี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ผมชอบมาก เพราะว่ามันเป็นแนว roguelite ผสม Tower Defense ที่มันจะกำหนดตัวละครมาแล้ว และศัตรูจะมาโจมตีเป็น wave wave ถ้าเกิดเรากำจัดศัตรูได้ระดับหนึ่งเลเวลเราก็จะอัพแล้วเราก็จะได้ของสุ่มขึ้นมา แล้วก็ต้องจัดวางเพื่อสร้าง combo สร้างกลยุทธ์ ด้วยของที่ขึ้นมาให้เลือกก็จะมี สาม อย่างแต่เราเลือกได้ สอง อย่าง แล้วก็เอามาจัดวาง puzzle อีกทีหนึ่งเพื่อ craft buff ให้ตัวละคร คือยิ่งเล่นชนะไกลยิ่งได้ของรางวัลมาก สนุกดีแถมเพลินมากผมเล่นอันนี้ไปเยอะมาก แล้วก็มีคอนเทนต์อื่นๆ อย่างสุสานผู้ล่วงลับเป็นการฟาร์มบอสรับของและ arena อันนี้เป็นคอนเทนต์ พี วี พี จัดทีมสู้กับคนอื่น พูดถึงคอนเทนต์ พี วี พี และการร่วมมือกับคนอื่นเกมมีระบบ clan และกิลด์ด้วย ซึ่งอันนี้เป็นกิลด์ที่ผมตั้งขึ้นมาชื่อว่า No Fan มีอยู่ สอง คนผมแยกร่างมา ด้วยในกิลด์เนี่ยก็มีกิจกรรมอื่นๆ ด้วย login เข้าไปรับของซื้อของร้าน clan แล้วก็มีสิทธิประโยชน์อื่นๆ อย่างเติมของสู้บอสอะไรประมาณนี้ หลากหลายดีครับ และความรู้สึกหลังลองเล่น อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าชอบนะ คือเป็นเกมกาชาที่ผมค่อนข้างชอบ ชอบธีมของมันด้วยแหละ มืดมน vampire โกติก อะไรประมาณนี้ครับ เป็น dark fantasy มืดมืดมนมนแล้วก็เป็นภาพสไตล์อนิเมะ แต่ไม่ได้การ์ตูนจ๋าขนาดนั้นมันเท่ๆ เนื้อเรื่องถือว่าใช้ได้ครับ ช่วงบทแรกเนี่ยอาจจะดูซีเรียสแต่หลังๆ ก็จะมีตลกมีฮาฮาปนมาตัดอยู่บ้างบทพูดตัวละครมันตลกจนขำออกมาเลยก็มี แล้วผมชอบ character พระเอกมากมันเป็นแบบคนกวนตีนนิ่งๆ แล้วก็ปล่อยมุกจาง คอนเทนต์ที่เกมมีให้ก็หลากหลายกว่าที่คิดคือ ไม่ได้มีแค่ระบบจัดทีมหรือว่าวางแผนแต่ว่าในฉากต่อสู้ก็มีลูกเล่นเล็กๆ น้อยๆ ด้วยทำให้เล่นไม่เบื่อส่วนมินิเกมก็ค่อนข้างดีครับ โดยรวมเป็นเกมที่น่าสนใจเล่นแล้วค่อนข้างประทับใจ ถ้าเกิดใครฟังแล้วอยากลองเล่นดูก็เกมลงหลายแพลตฟอร์มครับ พี ซี iOS Google Play สนใจรายละเอียดอยู่ในคอมเมนต์และ description ครับ ส่วนเวอร์ชันที่ผมเล่นเนี่ย ผมเล่นในเซิร์ฟ test ครับ เพราะงั้นก็เซิร์ฟจริงอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆแต่คงไม่ได้ต่างจากนี้มาก เอาเป็นว่าถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมลองกดไปครับ ถือว่าช่วยกันทำมาหากินสำหรับวันนี้ผม mheegamer ขอตัวไปก่อนถ้าชอบฝากกด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ